พี่ปีชาเป็นลูกศิษย์วัด
เชิงนักเลง ครับ
อยู่ที่นี่
ก็บวชเรียนอยู่นี่นะ
ครับมีปาฏิหาริย์เจอกับตัว
มีเรื่องอะไร
ก็เจอกับตัวครับไปแข่งบอลบอลแพ้
กับทีมไหน
คนไม่แพ้ เราชนะ
อ๋อชนะเขาแพ้
อ๋อแต่เขาแพ้แต่เขาไม่ยอม
ผมก็เด็กผมออกจากสนามก็มีเรื่องชกต่อยกันห้ามกัน
ห้ามพี่ก็
มันมีคนหนึ่งมันเอามีดวิ่งมาเสียบผมเลย
อู้
เฮ้ย ทะลุ
ไม่ทะลุเสื้อทะลุ
โอ้
ผมห้อยประหลัดปูโซก
ตลาดปูโซ
โอ้
แล้วอีกอย่างหนึ่ง
โดนเมียดไล่เสียบ
ใช่ครับ
รอดมาได้เหตุการณ์ที่สอง
อาชีพผมขับรถเมล์คือผมวิ่งเร็วก็ประมาณสัก
ครับ
80-90 ไปประมาณสัก5 กิโลไปเจอฝูงวัวคือเราต้องเบาแล้วต้องยกคันเร่งแล้วแตะเบรก
อ่า อ่า
พอแตะเบรกเสร็จพอวัวพ้นคันชักคันทรงหลุด
ก็คือว่า
มันบังคับกันไม่ได้แล้วอ่ะ
บังคับไม่ได้แล้วหมุนไม่ไป
ฟรีแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อืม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 
แต่เราเบรกแล้วนี่
พอหลุดวัวไปปุ๊บคันชักคันทรงหลุด
อ่า
อันนี้คือจะอะไรจะบอกว่าโชคดีถูกไหมจังหวะไงพี่แท่งถ้าไม่มีวัวเบรกรถ
โชคดีครับ ถ้าไม่มีวัว อะไรจะเกิด
เหมือนมีวัวมาช่วย
ถูกต้องครับ
อะไรโดน
ประมาณนั้น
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 ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ